สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบองโอนทุกท่านครับและก็สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนด้วยครับผม วันนี้พบกับสมจิตสมประเสริฐร่วมศึกษาไปด้วยกันกับ สมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่หรือสมเด็จบางขุนพรหม วัดใหม่อมตรสนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง สมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่เนี่ย เราจะดูกันยังไงนะครับ บางท่านเขาก็ดูตาม พิมพ์นะครับตามเนื้อองค์พระ แต่บางท่านก็ดูตรายางนะครับบางท่านก็ดู องค์ประกอบหลายๆด้านรวมกันนะครับจึงจะฟันธงได้นะครับหรือว่าเอามาใช้ มาไว้คล้องคอนะครับจะได้มีพุทธคุณ นะครับ อันนี้ผมจะขยายเพื่อนๆดูนะครับส่วนตัวผมนะครับ ผมจะดูนะครับผมจะดูตามขอบองค์พระเนี่ยนะครับแถวนี้นะครับขอบอย่างเงี้ย ขอบแบบนี้นะครับ คือขอบแบบนี้นะจะมีลักษณะ พรุนๆนะครับ เพราะเป็นพระที่ฝากกรุนะครับฝากกรุแล้วก็ เป็นพระที่ ถูกน้ำท่วมนะครับถูกน้ำท่วมด้วยก็เมื่อประมาณ ปี 2485 นะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยได้เกิดน้ำท่วมนะครับก็เลย พระสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่เนี่ย จมอยู่นะครับจมอยู่ในเจดีย์ นะครับในเจดีย์ก็ร่วมเดือนนะครับ ก็ จึงจะมี คราบตะไคร่น้ำนะครับคราบตะไคร่น้ำเกาะติดอยู่ตามซอกๆอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมไม้ก็ คือไม่ดีเท่าไหร่นะครับไม้ชี้แต่ก็พอดูได้นะครับเนาะ นะครับเนี่ยมันจะมีคราบตะไคร่น้ำคราบดินโคลนนะครับ ติดอยู่ตามซอกเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยดำๆเนี่ย เพราะว่าพระจมน้ำนะครับและน้ำท่วมน้ำได้พัดตะไคร่น้ำพัด คราบดินโคลนติดตามซอกๆนะครับเนี่ยเห็นไหม ติดมานะครับผมจะดูลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนองค์ที่อยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบนก็จะมีลักษณะ ไม่ค่อยมีคราบขี้กรุแต่องค์นี้ก็มีนะครับมีขี้กรุติดอยู่แต่ก็ไม่ได้ติดอะไรมากมายเห็นไหมครับเนี่ยติดอยู่เนี่ย ไม่ได้ติดอะไรมากมายเนื่องจากว่า องค์พระท่านเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้ผมจะเปิดแฟลชให้ดูนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้เปิดแฟลชนะครับเนาะองค์นี้เรียกว่าเป็นสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ ลักษณะพระก็จะมีคราบดิน คราบตะไคร่น้ำแล้วก็พรุนๆหน่อยนะครับพรุนๆหน่อย ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับองค์นี้ไม่หักไม่ซ่อมนะครับแล้วก็ พี่น้องบางท่านนะครับ FC บางท่านเขาก็ดูตรายางนะครับ ตรายางของสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่เนี่ย ที่นิยมกันนะครับก็คือตรายางที่เป็น ลักษณะออกสีม่วงๆนะครับเนี่ยออกสีม่วงๆตรายางจะใหญ่นะครับใหญ่ใหญ่มากเลยนะครับ และตรายางสังเกตกันได้ง่ายคือบริเวณตรงนี้จะคดนะครับเนี่ยจะคด จากจุดนี้นะมาหาจุดนี้นะคดลงเนี่ยครับคดลงแบบนี้เห็นไหมคดเนี่ย และจุดฝั่งเนี้ยจะดิ่ง เฉียงลงมาหาฐานข้างล่างเลยนะครับ เป็นตรายาง สีม่วงนะครับอันนี้สีม่วงแต่ว่าเนื่องจากว่า พระองค์ท่านน่ะ กาลเวลามันนานไปมากหลายสิบปีเนาะตั้งแต่ปั๊มมาตั้งแต่ปี 2500 ใช่ไหมล่ะครับ ตอนที่จอมพล ประภาสนะครับที่เขาเปิดกรุขึ้นมาเขาก็ ทำพิธี เปิดกรุปลุกเสกอะไรก็แล้วแต่แหละผมไม่ทราบหรอกแต่ว่าเขาก็จะได้ปั๊มตรายางนะครับ นิยมเล่นกันคือตรายางสีม่วงนะครับตรายางสีม่วงส่วนสีอื่นๆผมก็ไม่แน่ใจหรอกครับแต่ที่แน่ๆคือเขาจะเล่นตรายางสีม่วงกันนะครับ วันนี้ผมเอาสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่หรือวัดใหม่อมตรสมาให้เพื่อนๆเราได้รับชมกันนะครับเป็นวิทยาทานนะครับ ร่วมศึกษาไปด้วยกันนะครับผมสมจิตสมประเสริฐก็ อาจจะดูไม่ขาดแต่ก็พออธิบายคร่าวๆได้นะครับ จริงๆแล้วตรายางนะครับจะมีความคมชัดเดี๋ยวขยายดูนะครับเห็นไหมครับเนี่ย จะมีความคมชัดเส้นฝั่งนี้กับเส้นนอกนะครับมันจะชัดเจนเลยนะครับเห็นชัดเจนเลยเห็นไหม นั่นนะครับ ถ้าเป็นของปลอมนะครับมันจะเลอะเลือนเบอร์ ติดโน่นติดนี่เลอะเทอะไปทั่วนะครับคิดง่ายๆคือมันเลอะเลอะไปทั่วตรงนั้นตรงนี้ติดไม่ดี ของจริงๆเนี่ยเขาจะทำสวยงามมากครับ ดูสิครับ ปั๊มเป๊ะๆเลยนะครับชัดเจนมากเลยตรายางเขานะครับ ขอบของเขาก็จะดูง่ายเลยนะครับดูง่ายเลยเห็นไหม จะมีคราบดินโคลนคราบตะไคร่น้ำเนื่องจากปี 2485 นี่ได้เกิดน้ำท่วมเห็นไหมครับเนี่ยชัดเจนไหมครับเนี่ยเดี๋ยวขยายดูใกล้ๆครับนี่เห็นไหมครับ เนื้อองค์พระจะมีความแกร่งและก็สวยงามนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอจบวิดีโอ คลิป พระสมเด็จวัดใหม่อมตรสหรือบางขุนพรหมกรุใหม่เพียงเท่านี้ก่อน ขอให้เพื่อนๆพี่น้อง FC แล้วก็ พี่น้องที่เข้ามาดู จงประสบความสำเร็จและมีความสุข ขอสวัสดีเพียงเท่านี้ก่อน นะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับสวัสดีครับผม